สำหรับประชาชนที่ต้องการปรึกษาปัญหาทางกฎหมาย กับสำนักงานอัยการสูงสุด สามารถติดต่อรับคำปรึกษาตามช่องทางต่างๆ ของสำนักงานได้ 7 ช่องทางด้วยกัน ดังนี้ ช่องทางที่ 3 ติดต่อผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์
เมื่อติดต่อสำนักงานในพื้นที่ที่ต้องการผ่านทางเบอร์โทรศัพท์ หรืออีเมลเรียบร้อยแล้ว หากพนักงานอัยการ นิติกร ธุรการ ทนายความอาสา หรือผู้ขอรับคำปรึกษาต้องการพูดคุย หรือวิดีโอคอลเพื่อขอข้อมูล หรือส่งข้อมูลเพิ่มเติม เจ้าหน้าที่จะแจ้ง ID Line หรือ QR Code ไปทางอีเมล หรือทางโทรศัพท์ไปยังผู้ใช้งาน เพื่อการติดต่อในลำดับต่อไป ซึ่งในการติดต่อระหว่างผู้ใช้งานกับสำนักงานนั้น สามารถทำได้หลายวิธี ทั้งผ่านการเพิ่มเพื่อนด้วย Line ID การเพิ่มเพื่อนผ่านทาง QR Code การโทรติดต่อผ่าน Line และการติดต่อแบบเห็นหน้าผ่านทางวิดีโอคอล สำนักงานอัยการสูงสุด